สวัสดีนะคะทุกคน คลิปนี้ก็มาเจอเจ๊ชีต้าอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันหน้า Slot Hacker นะคะ เจ๊จะพาทุกคนไปเล่นค่าย PG กัน ตัวนี้จะเป็นหน้าสูตรที่จะบอกเปอร์เซ็นต์ในการแตกนะ วันนี้เรามาเลือกเกมกันเลยนะ เจ๊ขอเลือกเป็นเกมมวยไทยนะคะ อัตราการแตกอยู่ที่ 100% นะตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูหน้าเกมกันเลยนะคะ ว่าเกมตัวนี้มันเป็นยังไงนะ สำหรับวันนี้เจ๊ก็พกทุนมา 20,000 นิดๆนะ ขอเดิน bet ที่ 100 บาทเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่ามั่นใจในสูตรมากนะตอนนี้ เว็บที่เจแนะนำเนี่ยสมัครสมาชิกขั้นต่ำ100 บาทนะคะ เมื่อเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยฝากถอนระบบ auto ขั้นต่ำ50 บาท ก็คือถอนได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะ ไม่จำกัดครั้ง แล้วก็มีแอดมินคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมงด้วยค่ะ แถมยังมีโปรโมชั่นคืนยอดเสีย 6% ให้ด้วยนะคะ ทุกสัปดาห์เลย สำหรับเกมตัวนี้เราก็ต้องมาตามหาตัว scatter กันนะคะ ให้ได้ 3 ตัวขึ้นไปนะ ถึงจะเข้า free game โอเค scatter มาแล้วนะคะทุกคน ก็คือสูตร 100% นะ ยังไงก็ต้องแตกนะวันนี้นะ มา 4 ตัวนะคะทุกคน ก็ได้ free game มา 12 เกมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะทำเงินไปได้เท่าไหร่นะคะ ความพิเศษของเกมตัวนี้เลยนะ ก็คือถ้าเราได้ combo ไวเนี่ยมันจะไม่หายไปนะคะ มันก็จะ run ไปเรื่อยๆ ก็เหมือนมันจะ respin ไปเรื่อยๆค่ะ โอกาสทำเงินก็จะได้เยอะหน่อย สำหรับคนที่สนใจสูตรตัวนี้นะคะ ให้พิมพ์คำว่าสนใจไว้ใต้คลิปเลยนะ เดี๋ยวเจ๊จะไปทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้นะคะ เป็นสมาชิกกับเจ๊เนี่ยเจ๊ก็จะสอนเทคนิคให้นะคะ เทคนิคการเดินเงินทำโซนของเกมนะ ช่วงเวลาที่ควรเล่นค่ายไหนนะ เจ๊ก็จะมีแนะนำให้ตลอดเลย แล้วก็จะมี กลุ่มนำเล่นให้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เหลือ free spin อีก 6 ครั้งนะ ก็ได้มาเกือบหมื่นแล้วนะ ก็คือกำไรแล้วนะ วันนี้นะ กด bet ละ100ก็คือแค่ไม่กี่ครั้งก็เข้า free spin แล้วนะคะ อันนี้ก็ถือว่ากำไรนะ เพราะเมื่อกี้ได้ scatter มา 4 ตัวนะ ไปเรื่อยๆแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือ free spin อีกแค่ 4 ครั้ง ได้มา 15,000 แล้วนะ เนี่ยคือความพิเศษของเกมตัวนี้เลย คือถ้ามี combo ไวขึ้นมาแล้วมันจะไม่หายไปนะคะ มันจะรีเกมไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะหมด free spin นะ อย่าลืมนะคะสำหรับคนที่สนใจสูตรนะ ให้พิมพ์คำว่าสนใจไว้ใต้คลิปเลยนะคะ สูตรตัวนี้เจ๊แจกให้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะ เหลือ free spin อีกแค่ 1 ครั้งนะคะ 3,700 นะ เรามาดูกันว่าครั้งสุดท้ายเราจะได้เท่าไหร่นะคะ โอเค 4,700 รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ได้มา 30,000 นิดๆ นี่คือกำไรมากนะคะสำหรับเกมนี้ เจ๊ก็มารีวิวสูตรตัวใหม่ให้ดูนะคะ โอเค ได้มา 34,075 บาทนะ อันนี้คือกำไรมาก เดี๋ยวเราไปดูหน้าสูตรกันเลยนะคะ ว่าสูตรลดหรือยัง โอเค สูตรก็รีเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้สูตรก็ลดลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือ 72% นะ ก็คือสูตรแตกเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้เจ๊ก็ขอตัวไปก่อน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ